สวัสดีครับ วันนี้เรามา มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะครับ ที่จะทำให้บ่อซีเมนต์ของท่านนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะครับ ต้นกล้วยนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษทำให้ในการ ดูดพวกขี้ปูนอย่างเงี้ยได้นะครับ นะครับ ผมตัดใส่ นี่ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นเคล็ดลับที่จะมาบอกทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเลี้ยงกุ้ง นะครับ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่ามัน ขี้ปูนออกหมดยัง นะครับ ลองหาปลาปลาทองก็ได้นะครับ ปล่อยสักสองสามตัวอย่างเงี้ย ถ้าปลาตาย นะครับ ยังไงกุ้งก็ไม่รอดแน่นอนนะครับ สับๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ผมบอกผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ลองดูลองดูครับ ฝากฝากทุกท่านเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่นะครับซื้อบ่อซีเมนต์มา แต่ถ้าเลี้ยงได้นะครับ ผมว่าบ่อซีเมนต์น่ะ น้ำมันจะเย็น ถือว่าเย็นเย็นมากเลยนะครับ พื้นพื้นน้ำข้างล่างเย็นนะครับ กุ้งมันชอบอากาศเย็นๆ อุณหภูมิสักประมาณ ยี่สิบห้าประมาณเนี้ยยี่สิบห้าถึงสามสิบไม่เกินสามสิบองศาเนี่ยอุณหภูมิน้ำนะ นะครับ กุ้งจะเจริญเติบโตดีมากเลยนะครับ ลองดูได้นะครับ ต้นกล้วยแถวบ้านท่านมีเยอะแยะนะครับ ฝากไว้ก็แล้วกันครับ